จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงนาคีนาคา
อภิมหาความยิ่งใหญ่ที่ดังสถานสะเทือนไปทั่วแม่น้ำโขงนั่นคือศึกวันแข่งขันเรือยาวสาวเหือสวงฮึดจำบึดชิงเจ้าแม่น้ำโขงวันที่ สิบเอ็ด ตุลา สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็ดสุดยอดจัดณที่บริเวณริมท่าน้ำบ้านท่าน้ำแก้วตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย เสียงกองขยับยิบยับถึงตก
สร้างสรรค์ส่งเสริมงานประเพณีบุญประจำปีแข่งขันเรือยาวสาวเรือส่วงของพี่น้องชาวตำบลหนองเทาโดยนายกตู่พิทักษ์คังกันผู้มีแต่ให้หัวใจเกินร้อยพร้อมกับทีมบริหารของอบต.หนองเทา สิบเอ็ด ตุลาอย่าพลาด
ออกพรรษานาวางามเด่น
ภายในงานท่านจะได้ชมชมการแข่งขันเรือสองประเภทท่านจะได้ชมการแข่งขันเรือขนาดห้าฝีพายในเขตตำบลหนองเทาเท่านั้นแล้วไปชมชมการแข่งขันเรือขนาดสิบฝีพายชิงเจ้าแม่น้ำโขงเปิดโอเพนเปิดโอเพนซึ่งปีนี้มีเรือเด่นๆเรือดังๆเรือดีๆจากทุกสารทิศเข้าร่วมชิงชัยชิงถ้วยเกียรติยศใบใหญ่พร้อมกับเงินรางวัลก้อนโตเรือลำไหนจะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองได้ขอเชิญนะจ๊ะแฟนๆชาวเรือทั้งหลายไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจกับเรือยาวที่เข้าทำการแข่งขันในปีนี้กันให้ได้
ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พายเป็นรองแต่ใจยังมัน
แล้วต่อจากนั้นท่านจะได้พบและสัมผัสได้เจอได้เจอกับน้องนางหางเครื่องเอวมันไวไวขบพอออวบอันมาสายสะโพกมาโยกลีลายกแข้งยกขาอือหืออาหา ขาขาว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 จั๊วหน้าเจี๊ยรับรองดูแล้วน้ำลายมันไหลเดิมจากทีมงานของหมอลำซิ่งวงใหญ่เปิดการแสดงสุดสวิงริงโก้โชว์ขาขาวขาวขาวให้ท่านได้ชมกันตลอดทั้งวันดูฟรีดูฟรีนะจ๊ะ
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย
โปรดอย่าลืมและอย่าพลาด สิบเอ็ด ตุลา สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวงาน งานบุญประจำปี งานประเพณีแข่งเรือยาว สาวเฮือส่วง ของพี่น้องชาวตำบลหนองเทา ของพี่น้องชาวตำบลหนองเทา งานนี้รับประกันความมัน ความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ โดยนายพิทักษ์คังกัน หรือนายกตู่ผู้มีแต่ให้ใจเกินร้อยสิบเอ็ด ตุลา สิบเอ็ด ตุลาคมศุกร์นี้ พบกันที่บริเวณ ริมเขื่อนแม่น้ำโขง บ้านท่าน้ำแก้ว ตำบลหนองเทา ไปเขย่าความมันกันให้ได้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อย่าลืม ทุกอย่างชมฟรี